ไม้แรกมาสวยไหมเกินหน่อยนึงปกติมันต้องเฉลี่ยสปินละ150นะฮะ
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ พี่เป็ดเตือนแล้วนะ
สวัสดีครับพบกับพี่เป็ดกับเกมสล็อตแปะแมวนะฮะวันนี้วันศุกร์พลาดไม่ได้เลยเพราะว่าปกติวันศุกร์เนี่ยพี่เป็ดจัดหนักตลอดเลยแต่ว่าอย่าไปไว้ใจอาแปะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่เป็ดก็เลยจัดไปเบาๆ500พอนะเศษมันเหลืออยู่514นะฮะแล้วก็ กดสูตร เอาเท่าไหร่ดี auto turbo ดีกว่าโบนัสก็อยู่กำลังสวยเลยฮะจริงๆแล้วถ้าเป็นช่วงปกตินี่มันลงแน่นอนด้วยแต่ช่วงนี้เบาได้ก็เบาเพราะฉะนั้น เพื่อนที่คุณแบบตามพี่เป็ดมาดูอาแปะอย่างเดียวเนี่ยนะเบาๆไปเล่นเกมอื่นก็ได้พี่เป็ดมีทัวร์เกมนู้นเกมนี้ให้ดูเรื่อยเลยนะฮะลองไปดูพี่วัวอยู่ในค่าย PG ก็ได้นะเบาสนุกดีนี่จัดไป10 spin แล้วก็ภาวนาว่าอย่าให้มันลงฮะเพราะว่าเดี๋ยว bet หวังผลเรามันจะยากมันจะลำบากนะ เฮ้ย เอาเท่าไหร่ดีทุนต่ำนะครับเพราะฉะนั้น bet หวังผลเราก็เลยต้องต่ำไปด้วยเอา bet 15แล้วกันหมุนไปเหมือนเดิมสูตร auto turbo 120 spin นี่ลงแน่นอนมั้งถ้ามันลงมันก็เกลือนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้ลงยากเหมือนเมื่อก่อนนะมันลงง่ายอยู่นะแต่แบบ มันก็ยังเกลืออยู่โอเคคอยดูไปขอตั้งใจ ขอตั้งใจลุ้นหน่อยนี่มา2ตัวมา1ตัวอย่างนี้ แน่นอนนี่1ตัวตามอีก1ตัว ลงทีมาอีกตัวนี่ จูหาย <laughs> จะได้แล้ววะ120 สปินจะหมดมาแล้วยี่แล้วนี่มา2เว้ยมา2เว้ย ลงมานี่มาอีก1มาอีก1มาอุ้ยหาย เป็นอุ้ยมาอีก2ผิดแถวครับอุ้ยทีขนาดนี้จัดไปรอเลย20 สปินนี่แมวพีระมิด <laughs> ไอ้อ้วนมาแล้วดูซิ bet 15แล้วเราต้องตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ 1,500 นะมันจะเกลือหรือเปล่านะฮะ ทุนอุ้ย <laughs> ทุน500หายไป300เอ้ายังดีประมาณ20กว่าสปินนะฮะ ไม้แรกมาสวยไหมเกินหน่อยนึงปกติมันต้องเฉลี่ยสปินละ150นะฮะไม้แรกสวยอยู่ไม้ที่2ไม่สวยแล้วเห็นไหมเกลือออกมาแล้ว ถึงมันจะลงมันกลับมาลงทีอยู่นะแต่ว่ามันไม่แบบมันไม่มีไก่แตกมันไม่ได้เกินเป้าอะไรเท่าไหร่เลยถ้าไม่ถึงคูณ100เท่าไหร่นานๆทีคงจะมีคนอื่นได้ไปแต่พี่เป็ดบอกเลยฮะเดือนนึงแหละเกลือชิบเป๋ง <laughs> ขนาดนี้ก็ยังไปเล่นมันอยู่นะ ขอลุ้นหน่อยอีก5 สปินสุดท้าย ดูดิ66โอ้ย โอ้ยแสบจริงๆ ก็เล่นไป ถามว่ามันลงไหมมันก็ลงนะมันลงง่ายอยู่ แต่บางทีก็ไม่ลงแต่ถึงลงมันก็จะเป็นอย่างนี้นะพี่เป็ดก็ต้องมาเล่นให้ดูไม่ใช่เอาไปตัดสินใจกันเองนะพี่เป็ดไม่ได้สนับสนุนให้เล่นนะอันนี้มาเล่นให้ดูแวบก็แวบนี่ดูคำเตือนพี่เป็ดซะด้วยเอาดูดิมันต้องสปินละ150ได้แค่อันแรกไม้แรกไม้เดียวแล้วก็หายไปเลยนะนี่มีแถมโถทำเป็นบนดูสปินสุดท้ายไก่แตก ได้ไหมคอยดูนะ พัว ไก่ไปอยู่ปากซอยเอ้ยไปอยู่ท้ายซอยว่ะ อ้าวโอเคซึ่งจริงๆมันต้องได้วัน 1,500 อันนี้หายไป500ก็มันลงมันก็ดีนะแต่มันได้น้อยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนจริงๆนะพี่เป็ดยังแบบต้องไปทัวร์เกมนู้นเกมนี้เลยก็ โอเคออกจากโบนัสเกมดูสิหมุนได้อีกประมาณ อัดสุด อุ้ย <laughs> สำลักน้ำลายตัวเองว่ะ หมุนสูตรไก่ต่อเลยนะสปิน5สปินขึ้นไปตั้งแต่สปินที่5ถ้ามันบวกนะแล้วก็ปรับขึ้น เป็น15 20 25เนี่ยหวังว่ามันจะไปสัก 1,500 แล้วก็ออกนะ ได้มากได้น้อยช่วงนี้แค่อ้วนลงนี่แล้วก็ น้ำตาไหลแล้ว ค่อยๆไปดูคุณโสพิตามั้งเขามาแบบขี้โม้มา 2-3 วันไว้ <laughs> แล้วพี่เป็ดทำเป็นเงียบนะไม่ใช่ไม่อิจฉานะเพราะพี่เป็ดได้แค่นี้แหละเท่าที่เห็นนะ เลขสวยๆเหมือนเดิมโรคจิตพี่เป็ดโรคจิต แต่มันไม่ได้อยากให้มันเป็น 1,100 หรอกเฮ้ยจริงๆมันก็อยากให้เป็น 1,500 เว้ยลงให้หน่อยสิ กี่สปินแล้วเนี่ย พอไปเล่นสูตรไก่นะมันเป็นงี้แหละ มันลืมนับจัดขึ้นไปเลยแล้วกันน่าจะ5แล้วนะ ได้ไหม4ที่ โอ้มันเหมือนค้างๆวะ เงียบเลยมีแมวให้ลุ้นไหมขอลุ้นสักทีเถอะเอาถ้าเกิดมันไม่ใจร้ายอุ้ยนี่ไงมาเลยครับจัดไปจัดด้วย โคตรเกลือ <laughs> หมดก่อนสงสัยต้อง landing ฮะตามสไตล์ได้น้อยแต่ก็ถือว่าไอ้อ้วนลงนี่ก็ดีใจแล้วไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะไอ้แมว3ตัวนี้มันน่าหมั่นเขี้ยวจริงๆเอาไปเลย บวกขึ้นมาให้หน่อย โอ้ไม่มีอะไรเลยมีแต่ผลไม้ อีกทีนึงไม่ได้หวังอะไรเลยกดให้มันพอดีไปก็ได้โรคจิต ก็อย่างที่เห็นนะทุน500ก็ได้แค่นี้แหละก็ได้500ซึ่งจริงถ้าเป็นเมื่อก่อนนะฟันเหนาะๆและเกินพันแน่นอนโอเคตัดใจออกเกมนะเจอกับพี่เป็ดวันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์วันหวยออกแล้วก็วันอาทิตย์พี่เป็ดหยุดตามปกตินะฮะใครเล่นก็ขอให้โชคดีแล้วกันไปแล้วครับบ๊ายบายโชคดีทุกคนครับ
ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ